ก็ให้ไพ่มาบอกแล้วกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเราแล้วกันนะคะ อ่านะคะ แม่หมอก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ นะคะ เรามาดูกันเลยเนาะนะคะ ไพ่นะคะ อยากจะส่งข้อความอะไรสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาสับไพ่กันนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะทุกคนนะคะ อาจจะช้านิดนึงตะกุกตะกักนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราก็นะคะ นะคะ เป็นนะคะ แม่หมอมือใหม่นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่อยู่ในที่นี้ก็มาบอกนะคะว่าไพ่ต้องการสื่ออะไรนะคะ ส่งข้อความอะไรมาบอกนะคะ ให้คนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ ได้ตระหนักได้เข้าใจเข้าถึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ โอเคค่ะ มาดูไพ่ตัวตนของคุณก่อนได้เลยนะคะ นะคะ ไพ่ก็คือนะคะ Page of Cups นะคะ แล้วก็นะคะ อันนี้ The Empress นะคะ ไพ่ราชินีนะคะ ตัวคุณเป็นแบบอยากเป็นราชินีก็คือผู้หญิงที่ perfect ทุกอย่างรวยมีทรัพย์สินเงินตรานะคะ ส่วน Page of Cups นะคะ ก็คือเด็กนะคะ มีจิตสัมผัสพิเศษนะคะ คุณเป็นคนมีของนะคะ คุณนะคะ มีของหมายความว่าอะไร มีของในที่นี้นะคะ จะเป็นมีของแบบ เออ สามารถแบบว่ามีจิตสัมผัสพิเศษอะไรอย่างเงี้ย บางทีคิดไปคิดมา เฮ้ย มันเป็นจริงว่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อ่ะ เราขอเปิดไพ่ อุ๊ย ทุกคน อันนี้เด้งออกมาอีกแล้ว ถ้าใครเห็นนะคะ นะคะ อ่ะ นะคะ นี่นะคะ เด้งออกมาเองนะทุกคนนะคะ The Empress นะคะ ไพ่ราชินีนะคะ แน่นอนเลยไพ่ราชินีหรือว่ามหาราณีหรือใครเรียกอะไรก็ได้นะคะ ไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ว้าว คุณจะมีทรัพย์สินเงินทอง ถ้าคนแบบว่าแต่งงานแล้วเป็นผู้หญิง ทุกคน เด้งออกมานะคะ ถ้วย ถ้วยแบบนี้เลยจ้านะคะ ความรักนะคะ คุณหวังอะไรคุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้น บางทีคุณอยากปรารถนางานนะคะ แต่คุณจะไม่ได้งาน จะได้เป็นเงินหรือว่าโชคลาภนะคะ ความสำเร็จมานะคะ ปรารถนาสิ่งใดจะได้ ไม่ตรงกับที่ปรารถนา บางทีเอ้ยอยากได้แบบเสื้อผ้าชุดนี้แต่เดินไปเดินมาได้ชุดผ้าแบบอื่นก็ได้นะคะ นะคะ อ่า ต่อไปเลยนะคะ The World ทุกคน The World The World The World นะคะ The World ตัวนี้หมายถึงว่าการเดินทาง การมีทุกอย่างเพียบพร้อมนะคะ The World นะคะ The World ไพ่ดีจริงๆเลยทุกคนนะคะ เปิดมาดีทุกไพ่เลยนะคะ เป็น The Empress เป็น Eight of Cups นะคะ ดีมากเลย ข้อความนะคะ อ่ะ นะคะ สิบไม้เท้า สิบไม้เท้าเนี่ย ความสำเร็จในการทำงานนะคะ ความสำเร็จในการทำงาน เราขอขยับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นะคะ ขอขยับไพ่ ความสำเร็จในการงานนะคะ ทุกคน ไพ่ดีมากๆเลยแบบนี้เลยนะคะ อืม นะคะ แล้วตัวตนของคุณล่ะ ตัวตนของคุณนะคะ ตัวนี้เป็นตัวตนของคุณนะคะ นะคะ เป็น The High Priestess เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ ถ้าเป็นผู้ชายถ้าโสดนะคะ คุณจะได้ผู้หญิงที่สวยมาก perfect พร้อมทั้งรูปลักษณ์หน้าตาฐานะการเงินทุกอย่างนะคะ อ่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ เพียบพร้อมเป็นคนมีเสน่ห์ ไปไหนก็แบบไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆคนก็มาชอบประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ อ่ะ นะคะ เดี๋ยววางไพ่นะคะ เราขยายแบบนี้ ขอต่อนะคะ ข้อความนะคะ ข้อความไพ่ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรหรือว่านะคะ ให้ไพ่เดินทางมาบอกเรา The Magician นะคะ เห็นไหมทุกคน คุณสามารถเนรมิตอะไรก็ได้ตามที่คุณปรารถนาเลยนะนะคะ ขอขยับกล้องนิดนึงนะคะทุกคน อ่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะทุกคนนะคะ The Magician นะคะ คุณสามารถนะคะ นึกอะไรทำอะไรนะคะ คุณมีพลังวิเศษอยู่ในตัว คุณแบบว่ามีจิตสัมผัสด้วยนะ หรือไม่นะคะ คุณสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้นะคะ เหมือนแบบอยากนึกอยากเอออยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วได้ผลจริงดังคำที่คุณนึกก็ได้นะคะ ตัวนี้ The Magician หรือคุณอยากจะเป็นแม่หมอพ่อหมอนะคะ คุณก็สามารถเป็นได้ เพราะว่าคำว่า The Magician นะคะ การเรียนรู้ทุกอย่างนะคะ เรียนรู้และความสามารถล้นเหลือนะคะ The Magician นะคะ มีพลังวิเศษอยู่ในตัวนะคะ ไม่ใช่คุณเป็นผู้วิเศษนะคะ อันนี้หมายความว่าแบบว่าบางคนมีญาณพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นะคะสามไม้เท้านะคะสามไม้เท้าเนาะนะคะ ก็คือการทำงานด้านการทำงาน การทำงานมั่นคงนะคะ แล้วคุณเนี่ยการทำงานมั่นคงขยายสาขาด้วยนะคะ มีเพิ่มงานขึ้นมาอีก คุณอาจทำงานที่หนึ่งยังไม่พอทำงานที่สองทำงานที่สามก็ได้ เพราะว่าเพราะเพราะว่าตัวตนของคุณนะคะ ขึ้นใบแรกเลยเป็นราชินีนะคะ เป็น The Empress นะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ The Lover นะคะ คุณจะเจอรักแท้นะเนี่ยนะคะ คุณจะมีรักแท้เข้ามาหา ใครที่เป็นโสดมานานแล้วนะคะ อันนี้คือรักแท้เลยนะทุกคนนะคะ ต่อเลยจ้ะนะคะ ต่อเลยนะคะ เราแบบว่า Judgment คุณรอคอยปรารถนาอะไร ถ้าใครปรารถนาความรักคุณจะได้ความรักนะคะ ถึงคุณไม่ปรารถนาคุณก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะ The Judgment นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาคุณรอคอยนะคะ ท่านบอกว่าคุณปรารถนาอะไร มันจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะเกิดขึ้น คุณปรารถนาเงินใช่ไหม เศรษฐีอุ้ยน้อมรับเลยทุกคน น้อมรับเลย คุณปรารถนาอะไรจะได้อย่างนั้นเลยทุกคนดูดินะคะอุ้ยขอแสดงความยินดีกับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ไม่เปิดต่อได้ไหม ไพ่ดีหมดเลยนะคะ ไพ่ดีหมดเลยนะคะสิบเหรียญความมั่งคั่งความเป็นเศรษฐีนะคะ เป็นเศรษฐีคุณปรารถนาเงินใช่ไหม คุณสามารถ manifest ได้นะคะ เห็นไหมคะนะคะ ความรักคุณก็มานะคะ เขาเรียกว่า lucky in game lucky in love lucky in game แน่เลยนะคะ judgment แต่ว่าเราว่านะคะ คุณอะปรารถนาเรื่องเงินมากกว่านะคะ เรื่องเงินมากกว่า เพราะว่าพอ judgment ขึ้นมาออกด้านการเงินเลย ปรารถนาเรื่องเงินคุณจะได้เงินตามคำขอแล้วได้เยอะด้วยนะคะ ได้เยอะด้วย ไม่ใช่ได้แบบร้อยสองร้อยไม่ใช่พันสองพันนะคะ ไม่ใช่หมื่นสองหมื่นนะคะ เราบอกเลยเพราะว่ามันขึ้นสิบเหรียญคุณได้เกินหลักหมื่น หลักแสนหลักล้านเลยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าร้อยสองร้อยนะ ไม่ใช่พันสองพันหลักไม่ใช่หมื่นสองหมื่นบอกเลยว่าพอขึ้นสิบเหรียญเนี่ยแล้วขึ้นราชินีนะคะ คุณได้แน่นอนนะคะนะคะ การงานแต่การงานของคุณนะคุณจะเกิดความขัดแย้งนิดนึงนะนะคะ ความขัดแย้งเกิดขึ้นนิดนึงนะคะ เรื่องการงานนะคะ อาจจะมีแบบบางคนอาจจะแบบว่าไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ปล่อยปล่อยเข้าไปนะคะ จะมีปัญหาทางด้านการงานนิดนึงนะนะคะ แล้วอะไรต่อคะนะ The Sun เห็นไหม เพราะว่าอะไร The Sun ขึ้นมาทุกคน The Sun ขึ้นมาเลยนะนะคะ น้อมรับ อุ๊ย ไพ่ดีจังเลยอ่ะ ไพ่อยากบอกคุณว่านะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาโอกาสทุกอย่างนะคะ คุณประสบความสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะ การงานนะคะ ขึ้น The Magician ขึ้นมา เห็นไหม คุณปรารถนาอะไร การงานเหรอ คุณมีงาน สองสาม งานเลยนะคะ การเงินเหรอ คุณได้สิบเหรียญนะคะ แล้วตัวนี้คือรองรับทุกอย่างเลย อันนี้เป็นเหรียญนะคะ มีภาชนะใส่หรือยัง มีเปิดบัญชีไว้หรือยังนะคะ ทำเช็คไว้หรือยังนะคะ อันนี้น้อมรับได้เลยนะ The Sun น่ะทุกคน ทุกคนก็เห็นเราเปิดไพ่ใช่ไหมนะคะ อ่ะนะคะ ขึ้นหกดาบ หกดาบตัวนี้หมายถึงว่าการเดินทาง เดินทางไปไหน บางทีจุดที่คุณทำงานอยู่นะคะ จุดที่คุณอยู่หรือจุดที่คุณทำงานอยู่ อาจจะไม่ ไม่ใช่สิ่งที่แบบว่า อ่า สิ่งที่คุณชอบก็ได้นะคะ บางทีคุณก็รู้สึกอึดอัดนะคะ ไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบรายได้อาจจะไม่พอกับรายจ่ายหรืออะไรก็ตามนะ อ่า เจ็ดดาบเนี่ยหมายถึงว่าการเดินทางออกไปสู่เป้าหมายนะคะ ความเป็นอิสระออกไปจากความแห้งแล้งนะคะ นะคะ เด็กถือดาบนะคะ บางทีคนคนนี้หรือว่าคุณเองก็เป็นคนที่แบบหัวดื้อรั้น หัวชนฝาอะไรเงี้ย ไม่ยอมนะคะ อ่ะ นะคะ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า การเดินทางนะคะ ความเดินทางออกเดินทางหาสู่งานที่คุณชอบนะคะ แต่คุณมีงานอยู่แล้ว รองรับอยู่แล้วนะคะ งานของคุณเป็นงานคุณจะเลือกแบบไหนก็ได้ แค่คุณเลือกนะคะ เพราะว่าคุณเป็น The Magician คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถามว่างานจะสำเร็จไหม ทุกคนเห็นไหม ออกไปเจองาน งานของคุณขึ้นแปดดาบอะ มันจะมีอะไรดีมากกว่านี้ไหมนะคะ ได้ทั้งสิบเหรียญนะคะ ได้ทั้งแปดไม้เท้านะคะ ความสมบูรณ์พูนสุขของด้านการงาน ความสำเร็จของงานนะคะ เกิดขึ้นแล้วนะคะ ราชินีถือเหรียญทุกคนนะคะ ราชินี ราชินีถือเหรียญ คุณทำงานแล้วคุณจะเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญคือไพ่เศรษฐีนีเลย ยิ่งทำงานเยอะยิ่งได้เงินเยอะทุกคน เราบอกเลยนะคะ อัศวินเหรียญมาอีกแล้วนะคะ ความมั่นคงฐานะทางการเงิน ทางการเงินของคุณเกิดขึ้นแน่นอน เพราะขึ้นปรารถนา The Judgment เห็นไหมคะนะคะ คุณปรารถนาเงินคุณก็จะได้เงินนะคะ แล้วมีคนมามอบโอกาสดีๆ มอบเงินทองนะคะ จะเป็นคนที่อายุประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ผู้ชายผู้หญิงก็ได้นะนะคะ บริวารของคุณก็ได้ ความสุข เก้าถ้วยคือความสุขสมบูรณ์นะคะ ความสุข ความสมหวัง เป็นราชินีมีความสุขนะคะ The Lover อาจจะเป็นแบบ มีคนอามาแอบชอบคุณก็ได้ แต่เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนาะนะคะ แต่เขาร่ำรวยฐานะดีรูปหล่อพ่อรวยว่างั้นเถอะนะคะ อ่ะนะคะ อ่าหรือจะเป็นรักเก่าของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่ามันขึ้น The Lover หรือว่างานเก่าที่คุณชอบงานถนัดก็ได้นะคะ สิ่งเก่าๆจะเดิมๆจะกลับมา หรือว่ามีคนที่อายุน้อยกว่าแอบชอบคุณนะคะ เขาจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยมาชอบคุณนะคะ คนอายุน้อยกว่ามาชอบคุณนะคะ ถ้าเป็นด้านความรักนะ นะคะ งานใหม่ นะคะ งานใหม่อ่ะทุกคนนะคะ คุณถามว่าคุณอยากบางคนคิดถามนะแบบว่าดูไพ่แล้วจะได้งานใหม่อยากได้งานใหม่ งานใหม่ค่ะทุกคนทุกคนดูนี่ นะคะ แม่หมอ ขนลุกเลยอะนะคะ งานใหม่ทุกคนนะคะ คุณจะได้งานใหม่ งานที่แบบ คุณชอบเลยนะคะ เป็นงานใหม่งานที่คุณชอบ งานที่คุณแบบเลิฟ นะคะอ่ะนะคะ เราว่าละนะคะ จะมีคนมาแอบชอบคุณนะคะอ่ะแล้วแบบว่างานใหม่แถมว่าคุณอาจจะได้ทำงานกับ คนที่มีอายุแบบ สี่สิบขึ้นไปนะคะ จะดูภูมิฐานเป็นที่ปรึกษาคุณก็ได้นะนะคะ อันนี้นะคะ สี่สิบนะคะ สามสิบบวกหรือว่า สี่สิบนะคะ เป็นผู้ชายที่มีสติปัญญาดีนะคะ ผู้ชายคนนี้จะมีทั้งความรักความปรารถนาดีให้คุณนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะ ณ เวลานี้หรือว่าที่ผ่านมานะคะ เพราะมันขึ้น The Sun แสดงว่าที่ผ่านมานะคะ คุณเจออะไรมากมาย เดินโดนปิดทุกอย่างเลยนะคะ แล้ว The Sun ขึ้นแล้วนะคะ นะคะ แต่คุณก็เอาชนะมาได้ เพราะว่าความใจเย็นของคุณก็ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเป็น The King of Swords นะคะ เป็น The King นะคะ ผู้ชายผู้หญิงเป็น The King ได้เหมือนกันนะคะทุกคน นี่ไงการต่อสู้กับงานประสบความสำเร็จงานใหม่นะคะ คุณประสบความสำเร็จทั้งการงานการเงินเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นความสุขสมหวังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ คุณปรารถนาเงิน คุณจะได้รับเงินในเร็ววันนี้นะคะ วันนี้แม่ หมอก็นะคะ คุณได้งานใหม่เอทแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยได้ทั้งเงินนะคะ ได้ทั้งเงินนะคะ จัดเมนต์นะคะ ขออนุญาตนะคะนะคะ ได้ทั้งเงิน judgment judgment คุณปรารถนาอะไร คุณจะได้สิ่งนั้นตามความปรารถนาเพราะขึ้น judgment นะคะ แล้วก็เอทนะคะ ขึ้นสามใบเลยนะคะ ขนลุกเลยทุกคนนะคะ น้อมรับได้เลยนะคะ ในเร็ววันนี้นะคะ คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ในเร็ววันนี้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ อันนี้เป็นสิ่งดีๆ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ได้เจอสิ่งดีๆ หรือว่าได้เงินก้อนใหญ่ได้งานใหม่นะคะ ได้รับข่าวดีด้านงานใหม่ ได้รับข่าวดีทางด้านการเงินนะคะ ได้รับข่าวดีทางด้านโชคลาภนะคะ เพราะมันขึ้นจัดเมนต์สิ่งที่คุณปรารถนา คุณนอนคุณปรารถนานะคะ คุณก็จะได้ตามนั้น วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ